Tough. Kan
สาวหญิงมื้อนี้ฉันมีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังเด้อสำหรับสาวสาวสายฝอมือใหม่ที่กำลังเข้าเว็บหาคู่แล้วบังเอิญว่าพอเฮาเข้าไปแล้วมีฝรั่งว่าโอ้ พอดีเลยนะคะเดือนหน้า อ่าหรืออีกสองเดือนฉันจะไปเมืองไทยพอดีอ่าเธอมีเวลาพอที่จะมาเจอฉันได้บ่เฮาสามารถไปกินข้าวไปกินกาแฟดื่มเพื่อทำความรู้จักกันเธอมาเจอฉันได้บ่ หรือลักษณะแบบนี้ แต่ว่าเขาบ่ได้ตั้งใจที่จะมา หาเฮาอีหลีแค่เขาบังเอิญว่าจองทริปที่จะมาเมืองไทยแล้วคันเจ้าเจอประเภทนี้บ่ต้องไปเจอเด้อหญิงเพราะหยังเพราะเขาแค่จะมาหาเจ้านะคะแล้วก็ อ่าไปดื่มไปกินนำกันมื้อสองมื้อนะคะไปนอนนำกันแล้วเขาก็บ๊ายบายนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมี เมียแล้วอาจจะมีผู้สาวอยู่แล้วนะที่เขาจะไปหาเชื่อเลยว่าเจ้าบ่แม่นโตจริงแค่เจ้าเป็นโตคั่นเวลาซื่อๆนะเป็นกำไรของเขา เข้าใจบ่ บ่แม่นว่าอุ้ยตายแล้วฉันฉันดีใจฉันโชคดีมากเลยที่อันอันเข้าเข้าเว็บหาคู่แล้วโชคดีฝรั่งเขาจะมาเมืองไทยพอดีเลยอุ้ยฉันจะไปหาฉันจะลางานนะคะฉันบางคนบอกฉันจะลาออกจากงานเธอมันมีอีหลีเด้คนแบบนี้แบบอยากลาออกจากงานเพื่อที่จะไปเจอฝรั่ง อันนี้ฉันก็เว้าจากอ่าไอ้ฟังจากคลิปที่แล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้อันคลิปนี้มาเว้าเรื่องว่าคันเจอฝรั่งแบบนี้บ่ต้องไปหามันเด้อหญิงเข้าใจบ่เพราะฉันเจอเจอได้เสียฟรีเด้แต่คันเจ้าอยากกินตำบักหุ่งแปลกๆแซ่บๆนะคะเปลี่ยนรสชาติตำบักหุ่งนะเจ้าก็ไปนะบ่มีใครห้ามเจ้ามันเป็นเรื่องของเจ้าเลยนะคะหรือเจ้าคิดว่าอันฝีมือการตำบักหุ่งของเจ้าดีนะคะสามารถมัดใจฝรั่งผู้นี้ได้จะไปเลย นะคะแล้วแต่หรือว่าเจ้าอยากเปลี่ยนรสชาติเฮ้ยอยากฉันฉันอยากลิ้มรสอัน อัน มะละกอฮอลแลนด์มะละกออังกฤษมะละกอเยอรมันอิหยังก็ว่าไปนะเพื่อว่า อันเขาอาจติดใจ ในในในรสชาติอันตำบักหุ่งของเจ้าก็ได้อาจจะลืมเมียเอ่อ ลืมใครก็ได้นะแต่ แต่เปอร์เซ็นต์น้อยมากที่เขาจะจริงจังจริงใจกับเจ้า นะเชื่อเชื่อข่อยเชื่อเชื่อเชื่อฉันเชื่อยายเชื่อฉันเถอะนะจ๊ะนะเด้อ มื้อนี้ก็เอาเรื่องนี้ล่ะมาเตือนส่ำนี้ล่ะหญิงเพราะว่าอันมีหลายคนเขามาถามนะซึ่ง แต่ว่าฉัน หมูจะหามเอาค้านไปสอดมันมันมันก็บ่แม่นฉันบ่อยากให้เจ้าคันเจ้าอยากเออเล่นๆนะฝรั่งคนไหนมากับฉันฉันก็จะไปเขาเอาฉันหรือบ่เอาฉันก็ช่างเขาจะจริงจังหรือบ่จริงจังฉันก็ช่างฉันจะเล่นๆฉันจะเรียนรู้ฉันจะไปอ่ากินตำบักหุ่งจานนั่นจานนี้จานนั้นจานอันนี้ก็เรื่องของเจ้าอันปะไปเลยนะคันแบบนี้บ่ต้องมาปรึกษาก็ได้นะแต่ว่าคันผู้ใดอยากหาผัวที่เป็นโตเป็นต้นที่เขาจะเอาเฮาเป็นลูกเป็นเมียอีหลีรับเลี้ยงดูเฮา ดูแลเฮานะ เจ้าต้องใจเย็นๆนะ คุยกับฝรั่งที่เขาคุยกับเฮามาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วเขาบอกว่าเออพอดีละฉันจะมาหาคุณ ฉันจะมาเรียนรู้คุณ ฉันจะพาคุณไปเที่ยว ฉันจะมาเที่ยวเมืองไทย ฉันจะ คือใน plan ที่เขาจะมาเที่ยวเมืองไทยนั่นคือเมียเฮาอยู่ในนั้นเข้าใจบ่ เนาะ อืม ถ้าอยากไปกินตำๆก็แซ่บก็ไปเลย